กราบสวัสดีพี่น้องป้องปาย <laughs> ไม่อยากคือถิ่มแห้งแท้
แต่ว่าถือใส่หัวฉันเนาะ
เออ
เขาปตีเลย
อาคอนวอยใหม่ ไอ้คอนวอยใหม่ครับพี่น้องคอนไม่มีมี มา มาสมัครใหม่
เอาไม่ใช่คู่นึงเอาไม่ใช่คู่นึง
เอารถเอารถพระเยซูเทนแกมา เอารถพระเยซูเทนแกมาเลย สั้นสอง
คู่เดียวนึง
เอากระสั้นสองคุณไหม
มัน
ปานมาอลังการแท้
มันกว้างกว่าอยู่ยังเขามาอีกอยู่บ่
ฮะ เออเดี๋ยวยังเป่ายับ <laughs> คอนวอยใหม่
ไม่เป็นไรเรา
อ้าวถอยเปลวเหล็กมา บอกก็เลยแอบ
โอ้ยคู่หนึ่งหนึ่งเนาะ ยกมาโหลด
สองอันเลยพอมาแล้ว
นี่เดี๋ยวลงพอดีตัวนี้หม้อยับเขาซื้อตัวนี้
เอา
เออน่ะเห็นบ่
มัน เข้ากันยัง
เข้าไปแล้ว
ไม่เข้าฝั่งโน้นหนู
มันเข้าแล้วเนี่ย
ไม้มันเข้าไหมฝั่งโน้น
เข้า โอ้ พี่น้องว่ามันความอลังการมือแรกนี่สิเป็นจังใด โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ มันตันล่างลานขึ้นรถแปดสั้นพี่น้อง <coughs> ไอ้ที่เฮาต้องอลังการแน่นอน ว่าแล้วปุ๊กลุกเล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ <laughs> หมา มึงตะก้อนว่าเฮาโหลดวะ เร็วๆเร็วๆมันขาดซ่องมันขาดซ่วง รถคอนวอยเขาบ่ได้ครับพี่น้องก็เลยได้เอารถคอนวอยจอดไว้พูนแล้วเขาก็ได้อัน แบกเหล็กเข้ามาเองมื้อนี้ เอ่อ พอไส้ผมยาวๆนี่เป็นว่าสมัครคอนวอยใหม่ครับพี่น้องแล้วเฮาก็เลยแบบว่ามื้อนี้ทดสอบงานแรกเลยเด้นี่ มาเมืองว่าเพิ่นสิเฮ็ดได้บ่ไอ้หนุ่มผมยาว ทางสุรินทร์ เออว่าเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นสิผ่านบ่
หัวใหญ่มาหัวใหญ่มาน้องเอ๋ย หัวใหญ่มาหัวใหญ่มาน้องเอ๋ย โอ้ย
ไม่อยากจะสั่นอันนี้
เร็ว จะได้กลับไปอาบน้ำ
ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ ดีดี
มาถอ
อันยาเนี่ยมันเท่าไหร่ อ๋อ เออเออ กำลังอยากโดนหอกแข่งอยู่พอดีเลย
เออไอ้หนุ่มผมยาวอยากโดนของแข็ง โอ้คนไหวเฮาก็ได้เนาะอามาลามาเฮาสู่
ขึ้นได้ขึ้น
เอาสองอันเด้อ
เขาอ่านบ่
เออ
ให้แต่งเธอกันบ่
ข้างหลังกับข้างหน้าเดียว นี่ก็คือแบบว่าโอ้ไอ้หนุ่มขึ้นแล้วสั้นสอง <laughs> ไอ้หนุ่มผมยาวแหมมาสมัครคอนวอยใหม่ของเพชรบึงกุยโอ้ของเพชรหยังก่อเพชรบุงลิง
ขวัญใจเพชรลุงลิง มีขวัญใจว่าไหม
เออขวัญใจเพชรบุงลิงเพชรลำเพลินเอา เอาอุ้ยพ่น <laughs> มีมึงก็เศร้าเต้นซะเป็นคอนวอยแล้วกูว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออนานนานนั่น จับดีๆนะ
จะโดนกีตั้งไว้ดิเอาตั้งชื่ออะไรครับ
โอ้ยอย่าฟ้าวหลายถอดตะเวทีกับเพื่อนแล้วอยู่
ผมก็ว่างไปก่อนแล้วเนาะ
บ่ถือไปหันโลด
เดี๋ยวมาแล้ว
เออเอาผู้หนึ่งไปเห็นหู้ก็จับใส่ หาซอยกันลูกละเฮา
เจ้าภาพคุณเอาเอามาให้ไปเนี่ย
เอายัง
ฮะ
ใครวะ
เออ
ใครออดเดี๋ยวล่ำไปแล้วผมสิพาไปเสือเอา
เอา
อยากได้หยังเสือเลยเพิ่นว่าใครออดแม่นจาก
เอาแล้วว่า เอาแต่ว่าใครว่าเฉพาะของข่อยจะของข่อยกระไรเตือนแล้วดิ
ไม่หยังเลย
ทำไมอ้อมบ้าน
เออ
กับปลาแดกสององค์ครับปลาแดกว่ามีนอนบ่เอา
จ้า จ้า
เอานอนพร้อม
ค่ะ เอา
ใครบอกว่าโอ้ย
โอ้ยเนาะ โอ้ยโพดเถอะวะ อาสู่เขาเด้อไอ้หนุ่มผมยาวจากเมืองสุรินทร์ นี่มันต้องยิ่งไงล่ะเฮาวงเฮา ขวัญใจเพชรบุงลิง อ้าคืออยู่ดอกมีไว้คือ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  ผู้น่ะจับมือเดียวก็ได้ คันสิอันคันรู้ว่าเจ้าของสิตกกับเศร้าเล็กไว้เด้อ
เหล็กเหล็กเหล็กที่มันตกใช่ไหม
<laughs>
ได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อน
ห่วยเครื่องเสียงเขากระจกลมมันจะบ่แตกบ่
ใช่ล่ะ จักแล้วเอา เอามันติดบ่ล่ะเพียงนี่สู ได้ยินบ่ล่ะฮึ
วันนี้เรา ก่อนก่อน
จับดีๆเด้อเจ้า ล่มมากเป็นตะเบิ่มบ่ล่ะสู
บ่
บ่เหลือ
เวทีมาตรฐาน
แล้วก็เอา
คอนไว้เนี่ย
เสียกมามัดใส่เสานี่ก็ได้เนาะ
ฮะ
เพื่อล่มแมวเสียกมัดใส่เสานี่บ่
โอ้ย มันสิหลบอย่างย้อนน้องละ
โอ้ย
หาโมงเราไปห้องนี่
ยังไง
มามาเอา
โอ้ป้าดใส่ส่งในวะล่ะแม่
ใส่อยู่แต่มันแป๊ดอยู่
<laughs>
ส่งได้หัวยางน้ำยัง
มีมีเปลี่ยนอาชีพใหม่ ตะกี้ซื้อหยังเกาะ
นิ้ว
บอตะกี้ซื้อหยังมาเปลี่ยนเป็นมี่มีเกาะ
ใช่
ชาติชาย โอ้คอนวอยใหม่ไหมไอ้หนุ่มผมยาว เอาเฮ็ดไปใหญ่เอ้ย
อ๋อ
อะไรอยู่
สู่เขาบ้านเฮามันแรง
ตีลังกาลงมาพี่มี่
เอาหามาตั้ง ตกละ
เรียบร้อย
แล้วเอาบัดเอาข้าหนามามาใส่ใหม่ เนี่ยบอกให้ซื้อลวดมาชนกันได้มาอยู่
ตั้งแต่
เอาโตเจ็ดนาทีแล้ว โอ้
พี่น้องครับผม มื้อนี้เพชรบุงลิงขวัญใจเพชรบุงลิงครับ <coughs> ได้ก็ว่า หารอทางไหนบุเนี่ย โอ้ไปตั้งแต่เช้าๆแล้ว
ไปรับซื้อที่ไหนด้วยหลัง
โอ้อย่าว่าเด้อ นี่พี่น้องขวัญใจเพชรบุงลิงครับมื้อนี้ โอ้คักขนาดเลยมื้อนี้ อ่ะพี่น้องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอเอาปาดเบิ่งผ่าทุกคนด้วยพี่น้อง โอ้ คือคักเถอะล่ะเฮ้อ
น้องเอ้ยจะผ่ากับเบิร์ดหลายแสนเป็นล้านแล้ว
ใช่ไหมนะพออันนั้นมันปิวเนี่ยเดี๋ยวเขาเอาเข็มหมุดมา กัดอันมา
เดี๋ยวยังไม่ตึงยังไม่
น้ำโดยหัวหน้าปุกลุกพี่น้อง อ่ะพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวสีขอลงลาไปสำนีเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมคลิปหน้าพอกันไหมนะครับอัปเดตข่าวสารนะครับ ในสำนักงานให้พี่น้องได้รับทราบขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชมช่องตัวสี สำหรับคลิปนี้ขอลงลาไปสำนีคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีครับ